นับถอยหลังสำหรับการเปิดประเทศนะคะซึ่งรัฐบาลก็บอกว่าตอนนี้มีไทม์ไลน์ค่อนข้างชัดเจนแล้วค่ะนำร่องใน 6 จังหวัดด้วยกันเริ่ม 1 เมษายนนี้นะคะโดยจะมีการลดการกักตัวในโรงแรมเหลือทั้งหมด 7 วันด้วยกันทีนี้นอกจากนี้ค่ะตอนนี้มีไทม์ไลน์ชัดเจนแล้วก็ต้องถามว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยมีไหมนะคะรัฐมนตรีท่องเที่ยวบอกว่ามีค่ะพี่โอ
มีที่ไหน
มีค่ะมีแถบสแกนดิเนเวียมีนะคะรัสเซียมียูเครนมีคนเหล่านี้พร้อมที่จะเข้ามาเดือนหนึ่งตกประมาณสัก 100,000
ไปขายเขาหรือยัง
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ไอ้คนนอร์เวย์สแกนดิเนเวียมันมีครับมันถึงเป็นประเทศล่ะครับ
ค่ะ
แต่เราเอาไปขายเขาหรือยัง
คำถามสำคัญ
<laughs>
ทีนี้มาดูค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าสำหรับ 3 ระยะที่เราจะมีการเปิดประเทศนะคะระยะที่ 1 ก็คือในไตรมาส 2 ของปีนี้นะคะเมษายนถึงมิถุนายน 6 จังหวัด 6 พื้นที่ละกันเป็น 6 พื้นที่ภูเก็ตกระบี่พังงาสมุยพัทยาและเชียงใหม่ทั้งหมดนี้จะต้องกักตัวในโรงแรม
1 2 3 4 5 6 6 จังหวัด
6 จังหวัด 6 พื้นที่นะคะหรือว่าจะอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดทั้งหมดเนี่ยก็คือ 7 วันต้องเป็นคนที่ฉีดวัคซีนแล้วทั้งหมด 2 โดสนะคะหลังจาก 7 วันอยู่นี่แล้วมีการตรวจวัคซีนมีการตรวจโควิดแล้วไม่ติดก็สามารถที่จะเดินทางไปที่อื่นได้
ทำไมถึงกักไว้7 วันเขากลัวว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยจะมาติดเชื้อจากบ้านเรา
นี่พี่โอพูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
<laughs> รอเล่นเขาไม่ได้เขากักตัวเขาต้องมีมาตรฐานแล้ว
ใช่นะคะก็การเขาเรียกว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดนะกันไว้ก่อนนะคะก็มีเหตุผลในการกักตัว
ครับ
7 วันนอกจากนี้ในระยะที่ 2 ค่ะก็คือเป็นไตรมาสที่ 3 ของปี 2564 นะคะ
ครับ
กรกฎาคมถึงกันยายนนะคะสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบ 2 โดสเข้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ค่ะ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยไม่ต้องกักตัวเลยอยู่ในพื้นที่ภูเก็ตได้เลยนะคะถ้าอยู่ในภูเก็ตครบ 7 วันแล้วไปเที่ยวจังหวัดอื่นได้ใช้วัคซีน certificate นะคะแล้วก็รวมถึงเราจะมีแอปพลิเคชันไว้ติดตามตัวด้วยไปพื้นที่อื่นๆก็ยังต้องกักตัว 7 วันเฉพาะไตรมาส 2 ไตรมาสนี้
เอาภูเก็ตพอเอาภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็ได้ก่อน
เป็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แต่ข้อจำกัดเนี่ยพี่โอจะอยู่ที่ตรงนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะระยะที่ 3 ก็คือในไตรมาสที่ 4 ก็คือปีนี้เลยปลายปีขยายพื้นที่นะคะแซนด์บ็อกซ์นะอันนี้แซนด์บ็อกซ์สำเร็จ ไปที่นี่ต่อ
ไปกระบี่พังงาสมุยพัทยาและเชียงใหม่ก็คือพื้นที่ที่นำร่อง
ถูกต้อง
พูดง่ายๆคือปีนี้ รัฐบาลจะพุ่งเน้นในเรื่องการท่องเที่ยวไปที่โฟกัสไปที่6 จังหวัด ภูเก็ตกระบี่พังงาสุราษฎร์นี่ไปสมุยนะ
ใช่ชลบุรี
พัทยาชลบุรีเชียงใหม่
เชียงใหม่ใช่ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือจะเกิดขึ้นภายในปีนี้
และ
ก่อนที่จะมีการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในไตรมาสที่ 1 ปี 2565 ในเดือนมกราคมเป็นต้นไป
รวมพลังกันอย่าไปคิดจังหวัดที่ยังไม่ได้เปิดอย่าไปคิดว่ามาเปิดที่บ้านเรามันต้องมีความปลอดภัยกันก่อน
ค่ะ
นะ แล้ว
สำหรับโรงแรมที่จะกักตัว
การเปิดประเทศเขามีเงื่อนไขไง
สำหรับโรงแรมที่จะมีการกักตัวนี่นะคะคุณผู้ชมคะต้องลงทะเบียน ต้องไปเสนอความจำนงว่าตัวเองเนี่ยจะเข้าร่วมโครงการนี้และให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาอยู่ในที่แห่งนี้
จำนงกับใคร
จะไปแจ้งความจำนงเนี่ยก็คือกับทางกระทรวงการท่องเที่ยว
ครับ
นะคะก็ต้องมีการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติตอนนี้มีคนที่เข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยนะคะ 2,752 ห้อง
โอ้
เยอะนะเยอะอยู่เยอะอยู่นะคะ
เอ้า 2,000 กว่าห้องเองแล้วจะรับเป็นแสนเดือนละแสนอ่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เป็นต้นไปคาดว่าน่าจะมีคนที่สนใจมาลงทะเบียนเพิ่มเติม
ครับ
นะคะ
แล้วที่ภูเก็ตเนี่ยต้องใช้วัคซีนกี่แสนโดสนะ
มา ภูเก็ตนะคะจำนวนของประชากรในเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากจะเปิดทำ sandbox ได้เนี่ยจะต้องใช้ 70% ปรากฏว่าที่ภูเก็ตเนี่ยถ้าหากไปรวมๆจำนวนคนนะพี่โอนะสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยจะประมาณสัก 450,000
450,000 อันนี้
450,000 กว่าคน
ไม่รวมแรงงานแฝงนะ
ไม่รวมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ 900,000 โดสที่ต้องใช้
แต่
วันนี้ล่ะค่ะไปก่อน 100,000 ถึงแล้วนะคะวันนี้ไปที่ภูเก็ตแล้ว 100,000 โดสแล้วก็มีการกระจายฉีดให้กับคนที่ได้ priority หรือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในรายชื่อที่จะฉีดวัคซีนด้วย
ยินดีด้วยสำหรับคนภูเก็ต
ใช่ค่ะ
นะฮะส่วนแรงงานแฝงผมไม่กลัวแล้วเพราะตอนนี้แรงงานแฝงภูเก็ตปิดเมืองมาหลายเดือนดีดักแล้ว
มา เปิดปิดมานานแล้ว ออกกันไปหมดแล้ว
คนที่อยู่ที่นั่นน่ะคือเป็นนักประดาน้ำครับ คือดำน้ำเก่งอึดครับ อึดทน
ใช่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 ที่นั่นเนี่ยยังแบบว่าหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันทีนี้มาดูนี้นิดนึงค่ะพี่โอคะสำหรับในช่วงระยะแรกนี้ก่อนเลยนะคะเดือนละ
สู้ ครับ
100,000 คนรวม 300,000 มีเงื่อนไขก็คือได้รับวัคซีนครบ2โดสคนที่จะเข้ามานะคะกักตัว 7 วันตรวจหาเชื้อโควิด -19 ก่อนพอเดินทางถึงไทยพักในพื้นที่ที่กำหนดก็อย่างที่บอกไปว่าในพื้นที่ที่โรงแรมเขาจะต้องไปลงทะเบียนต่างๆด้วย
คือทุกคน
อันนี้เอาระยะแรกก่อน
ที่กักตัว7วันอยู่ในโรงแรมนั่นแหละครับไม่ใช่ทัวร์ชะโงกอยู่ในห้องนะอยู่ในพื้นที่ที่โรงแรมกำหนดและมีกิจกรรมของโรงแรมนั่นแหละครับ
7 วันเองแป๊บเดียวแป๊บเดียว
7 วันเองที่ผ่านมาเราถูกกักไปตั้งกี่วันนะ15 วัน 14 วัน
14 วัน
ยังทนได้เลย
อันนี้ 7 วันแป๊บเดียวค่ะนอนเล่นนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ
อ้าวเอกชนเขาว่าไงบ้าง
สำหรับเอกชนเนี่ยนะคะยังค่อนข้างที่จะหนักใจทีนี้เป็นสิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญเพราะเป็นอีกหนึ่งมิตินะคะในเมื่อเราจะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวแล้ว Facility นะคะไม่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภคหรือว่าความพร้อมของผู้ประกอบการพอไหมมาดูก่อนค่ะคุณก้องศักดิ์คู่พงศกรนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคใต้
ครับ
นี่น่าสนใจเพราะว่า
ก้องศักดิ์ว่าไง
ให้ข้อคิดเห็นบอกว่าโรงแรมที่จะเปิดให้บริการในภูเก็ตเนี่ยนะคะในช่วง sandbox นะ
อืม
จำนวน 1-2 หมื่นห้องเพียงพอต่อการรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งเทศ
อืม
นะคะ 1 ตุลาคมนี้โรงแรมก็จะทยอยเปิดให้บริการกันมากขึ้น
อืม
แต่มีอุปสรรคเรื่องสภาพคล่อง บอกว่าต้อง renovate ก่อนที่จะเปิดรับลูกค้าทางภาคเอกชนได้ขอ soft loan ไปแล้วรัฐควรต้องช่วยในส่วนนี้ด้วย
เห็นไหมล่ะ
มันต้องไปคู่กัน
ผมถึงบอกว่าเวลาที่จะดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใด ในเรื่องกิจกรรมที่เราต้องการสร้างให้เป็นตัวอย่าง สิ่งที่ภาครัฐหน่วยงานจะต้องคิดจะต้องทำไม่ใช่สั่งมาจากข้างบนลงไปข้างล่างแล้วคิดว่ามันเป็นแบบนั้น
ค่ะ
คือคุณต้องไปร่วมกันทำเวิร์กช็อปอะไรที่มันมีปัญหาเราจะแก้ปัญหานั้นให้จบก่อนที่เราจะเปิด นี่โรงแรมก็ต้องการ soft loan ไปบูรณะเพราะที่ผ่านมาเขาพักการให้บริการมาเป็นเวลาเกือบ2 ปีแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นปีนี้อีก3
ใช่ ใช่
เดือน 4 เดือนอ่ะคุณคิดดูดิ
มันก็จะโทรมมันก็จะแบบว่าไม่พร้อมในการรับนักท่องเที่ยว
แล้วรายได้เขาก็ไม่มีเข้าเมื่อไม่มีเข้าเขาก็เอาไปจัดการเรื่องทำความสะอาดสวนไอ้นู่นไอ้นี่เพื่อ
ใช่ใช่
รองรับนักท่องเที่ยวมีทัศนียภาพ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้ ไหนๆก็อัดซอฟต์โลนดอกเบี้ยต่ำกับให้เท่าไหร่นะ 30% ของวงเงินไปแล้วนะ
ใช่ค่ะเพิ่มจาก20เป็น30
ก็ไป
พอไหม
น่าจะได้นะแต่ไม่รู้อะ
<laughs> แต่อันนี้คือสิ่งที่พี่โอบอกว่าเวลาพอจะเปิดแล้วเนี่ยต้องเตรียมพร้อมอย่างไรต้องทำอย่างไรเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการเนี่ยทำให้เราเห็นภาพมากยิ่งขึ้นว่า จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องครบทุกมิติครบทุกทิศทาง
เปิดท่อแล้วเปิดท่อแล้วเปิดแล้วนโยบายเปิดแล้ว
ค่ะ
น้ำมันไม่ไหลไปครับมันติดอยู่ตรงนั้นนะครับทำไงอ่ะหนึ่งคือทุบท่อทิ้ง สองก็คือว่าใส่แรงดันเข้าไปสามต้องมีกระบวนการจัดการครับ
ค่ะเป็นภาพรวมทั้งหมดที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ